กี้ แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้ทำอะไรอยู่ แม็กกี้ครับ
ไอ้
ทำอะไรอยู่
ดุมผีไม่ตาย
ฮะ
ตัวตายเลือด
อ๋อดูกระต่ายเหรอ
อืม
กระต่ายอะไรภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรครับ
เลือด
ไม่ใช่
ไอ้
Rabbit
นี่ชื่อ
ฮะ
ชื่อ
ชื้อเหรอ อ๋อผีกระสือน่ะเหรอ เหรอแม็กกี้
การเลย ก๊อปปี้หน้าไม่พอ
แม็กกี้ครับ
ยังมาขโมยเนื้อหมูที่ราคาแสนแพงกิโล
ดูอะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ยอมไม่ได้ เราอะ ต้องเป็นนักสืบแล้วแหละ
ดูหนังเหรอ
เตรียมอุปกรณ์มา
หนังกระสือเหรอ
อันดับแรกนะเราต้องอุปกรณ์ที่ทำให้สว่างนั่นก็คือไฟฉายเพราะตอนนี้มันมืดแล้วอ้าวโอเคชินจังปิดประตูด้วยเดี๋ยวแพนด้าออก
ไม่กลัวเหรอแม็กกี้
ตามชินจังมาเลยนะตามชินจังแถวนู้น เฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเราเจอกระสืออะแล้วจะทำยังไง ก็ ยิงไฟฉายใส่หน้ามันสิยิงไฟฉายใส่หน้ามันอ๋อเฮ้ยแต่ชินจังอาจจะสู้ใช่ไหม ไม่ชินจังจะวิ่งหนีคนแรกเลยเฮ้ย ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
อ่าวันนี้แม็กกี้เป็นไข้
โอเคงั้นนำนำเลยไป ตามชินจังมาเออ
วันนี้แม็กกี้เป็นไข้กินยาแล้ว เป็นไข้สองวันแล้ว
ชินจังกระสือเหรอ ดอกไม้สวยมากๆเลย เฮ้ย ใช่เวลามาเล่นดอกไม้ที่ไหนเล่าโอ้ลืมลืม ไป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  หมาเห่าหมาหอนจริง ตรงไหนอะ ตรงหน้านี่แหละ อีกแล้ว ตรงนี้หรอ
ดูหนังผีเหรอแม็กกี้
แล้ว พี่สาว
แม็กกี้ดูหนังผีเหรอ
หน้าถุงเนื้อ ลอยเข้าไปในเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่พี่คุกคุกดิอ๋อไม่ใช่เหรอกระสือ
โอ้หนังผีกระสือ
กระสือฝาแฝด กระสือฝาแฝดอ๋อแล้วก็สือฝาแฝดก็คาบถุงเนื้อแล้วก็ลอยขึ้นไปบนนู้นเหรอเข้าไปข้างในเนี่ยเหรอใช่แล้ว โอ้โห ข้างในนี่มันทั้งมืดทั้งเปลี่ยวอะ งั้นชินจังก็เข้าไปสิ พี่สาวก็เข้าไปก่อนสิ โอเคโอเคงั้น เพื่อเนื้อ